ทันตกรรมพิเศษที่ให้บริการครบวงจร ใช้สิทธิประกันสังคมโดยไม่ต้องสำรองจ่ายที่โรงพยาบาล Chiangmai Hospital สวัสดีค่ะ มุกกัญญากร เจ้าหน้าที่สื่อสารการตลาด สำหรับการใช้สิทธิประกันสังคมนั้น จะมีขั้นตอนการรับบริการ ขั้นตอนการนัดรับบริการ และจะได้ใช้สิทธิอะไรบ้าง ไปรับชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เตยพัฒวรินทร์ เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ทันตกรรมพิเศษ สำหรับสิทธิประโยชน์ที่ผู้ประกันจะได้รับ ได้แก่ อุดฟัน ขูดหินปูน ถอนฟัน และผ่าฟันคุด เบิกประกันสังคม 900 บาทต่อปี สิทธิประกันสังคม ฟันปลอมถอดได้ เบิกได้สูงสุด 4,400 บาท ฟันปลอมทั้งปากบนและล่าง เบิกได้ 4,400 บาท ฟันปลอมทั้งปาก เฉพาะบนหรือล่าง เบิกได้ 2,400 บาท ฟันปลอม 1-5 ซี่ เบิกได้ 1,300 บาท ฟันปลอมมากกว่า 5 ซี่ เบิกได้ 1,500 บาท ให้บริการผู้ประกันตนประกันสังคมทุกโรงพยาบาล โดยไม่ต้องสำรองจ่าย เพียงใช้บัตรประจำตัวประชาชน สิทธิพิเศษ โรงพยาบาล Chiangmai Hospital สำหรับผู้ประกันตนประกันสังคม ส่วนเกินทันตกรรมทั่วไปลดทันที 10% และส่วนเกินทันตกรรมเฉพาะทางลดทันที 5% ค่ะ
ในส่วนของการทำนัดก่อนเข้ารับบริการ กรุณาทำนัดล่วงหน้าอย่างน้อย 1 วัน และนำบัตรประชาชนมาด้วยทุกครั้งที่เข้ารับบริการนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Facebook โรงพยาบาล Chiangmai Hospital ไว้เพื่อรับข่าวสารดีๆไปพร้อมกันนะคะ